สวัสดีครับอยู่กับผม วี หก ล้อซิ่งครับผม วันนี้มาอยู่กับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับผมกับ Cat s a b i l a สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับ เจอกับเจ้า KOBELCO SK สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับผม ประชันกันเลยพี่น้อง นี่ครับรถดำประมาณสิบหกคันครับวิ่งออกไปแล้วนี่ครับผมนวลรถด่วนบุรีรัมย์ ครับผม เจอกับเจ้าแคทนะครับ เอ่อเจ้าแคทเอ่อบุ้งกีของเขาก็ หกจุดห้า ลูกบาศก์เมตรนะครับผม ส่วนเจ้าโกเบก็ เก้าจุดสาม นะ เอส เค สองร้อย รุ่นแปดครับฝั่งนู้นครับ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เจ้าแคทนี่คนขับมือขับคือจันจุ๊บครับผม จันจุ๊บจัดให้ครับผมเร็วจัดพี่น้อง ส่วน เอ็กซ์ เอ็ม นั้นครับเสียวุฒิขับเองครับ ส่วน Super X เราก็ขุดโคกหนองนาครับผมคลิปที่แล้วครับผมไปดูได้พี่น้อง ลอกนาก็ ไม่บางเท่าไหร่ครับพอได้อยู่ครับ เจอโนนเจออะไรครับผมก็จัดไปครับ โอ้ดินค่อนข้างสวยครับเอาไปปลูกของนี่ใช้ได้เลยพี่น้องแถมต้นไม้หนึ่งต้น <laughs> ครับเจ้าฟูโซ่เจอฟูโซ่ครับ สีโกเบกับสีชมพูครับ สีชมพูฟูโซ่สีชมพูก็ตีฟูโซ่ซิ่งวิ่งล่าหม้อหรือเปล่าครับ <laughs> ฉายาเขา นี่ครับเสียทาครับ รอชมวันที่สิบสองครับเสียทาไปเอามาอีกคันครับผม เจ้าซีรีส์ห้าร้อยนะ สีทองเจอสีเหลืองครับว่าไงครับ แจ๋วเลยงานนี้ครับผม มุมนี้สวยค่อนข้างสวยจัดพี่น้อง เราวิ่งงานเที่ยวไปถมที่ในหมู่บ้านประมาณ หกร้อยเที่ยวครับผม ก็ออกเรื่อยๆครับงานครับผมก็ได้วิ่งครับผมออกเรื่อยๆจวดอย่างเดียวพี่น้องทีมงานนี้ ขอให้บอกเดี๋ยวทีมงานโชคนี้ที่จัดให้ครับผม ออกพร้อมกันเลยครับ เจ้าแคทกับ เจ้าแคทกับโกเบครับตักเต็มพร้อมกัน ตอนนี้อูสุงศักดิ์ครับสีบอลทองครับ โอ้แต่งได้สวยเรียบๆครับ